รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ เห็นบรรยากาศเขียวๆร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรายังอยู่ที่กรุงเทพมหานครกันนะ แล้วที่นี่ก็คือซอยรามคำแหง 125/1 นั่นเองค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะคะว่าถนนรามคำแหงจะมีบรรยากาศแบบนี้ด้วย ที่นี่คือตำแหลกบ้านนอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันตามมาเลย สวัสดีค่ะพี
สวัสดีค่ะ
่
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่คือพี่เปิ้ลนะคะ เจ้าของร้านตำแหลกแล้วก็พี่ตุ้ยเจ้าของบ้านนอกคอกนานั่นเองโอ้โหคราวนี้พอมาเจอพี่ๆสองคนเรียกไม่ถูกเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเรียกที่นี่ว่าเป็นอะไรดีตำแหลกหรือบ้านนอกคอกนาหรือยังไงดีคะ
ตำแรกบ้านนอกค่ะ
อ๋อเป็นตำแหลกบ้านนอกก็คือเป็นชื่อที่เราเห็นตอนทางเข้าเลย
ค่ะ ค่ะใช่ก็คือ
ใช่ใช่
คือจะบอกว่าพี่ตุ้ยเองเนี่ยนะคะ เราก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์เนาะแล้วก็แวะไปเยี่ยมเยียนที่บ้านนอกคอกนาเนี่ยหลายครั้งอยู่
ค่ะ
ส่วนพี่เปิ้ลค่ะร้านตำแหลกต้องบอกว่าเป็นร้านที่อยู่คู่ถนนเส้นนี้มานานมาก
นานมาก
แล้วเราก็อยู่แถวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเจอร้านพี่เปิ้ลเนี่ยมาหลายปีมากๆเลยนะคะ
ใช่
เป็นร้านส้มตำที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะอยากรู้ว่าทั้งสองคนไปเจอกันได้ยังไงคะ
เจอได้ยังไง
เจอกันที่เจอกันที่
เรื่องยาวเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เขาใหญ่
เขาใหญ่ค่ะ
ที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่
ที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่
พี่ไปพัก
อ๋อ
ค่ะ
ที่ของ
ค่ะพี่เปิ้ล
ก็
น้อง
ไปพัก
คือเหมือนพี่เปิ้ลไปเที่ยว
ใช
นั่นแหละแล้วก็เจอ่พี่
ใช่ใช่
ใช
ตุ้ย
ใช่
่
ใช่
ค่ะไปนอนค้างไปพักที่นู่นแล้วก็เดินเข้าไปหาไปสวัสดีใช่พี่เปิ้ลวินัทไหมคะ
อ่าอ่าก็เลยติดกลับเลย
นั่นแหละค่ะ ใช่
ติดจนวันนี้
แล้วพอดีเลยแล้วก็
ไม่รู้ใครติดใครแล้วทีนี้
ค่ะหลังจากนั้นก็เลยได้คุยกันแล้วก็มีอะไรที่ชอบเหมือนกันพี่เปิ้ลชอบปลูกผักเราชอบทานอาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยิ่งชอบไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เลยมีเรื่องคุยกันยาว
ใช่
ใช่
เลย
ค่ะ
ใช่ใช่ก็เลย
เห็นบอกว่าแล้วพี่เปิ้ลก็คือชอบสไตล์แบบเรื่องของการปลูกผักอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ปลูกเอง
ใช่ใช่ก็ ทำไม่เป็นนะคะแบบนี้เราเป็นคนกรุงเทพไงแล้วก็ไปหลงไหลแล้วก็บอกน้องตุ้ยว่าเนี่ยถ้าเรามีที่
ค่ะ
ในกรุงเทพเราสามารถยกแบบนี้มาเลยได้ไหมตุ้ยอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับน้องตุ้ยบอกมันเป็นไปได้อยู่แล้วพี่ผักก็ปลูกที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหาที่ที่จะเปิดเราก็อยากจะออกจากห้างเรามาได้ที่นี้เนาะก็เลยบอกน้องตุ้ยว่าเนี่ยมีที่ตรงนี้ก็มาดูกันแล้วตุ้ยก็เลยมาดูแล้วก็ชอบไหนๆมาแล้วก็มาทำกาแฟทำเค้กให้คนที่กรุงเทพได้ทานด้วยก็เอาข้าวมันบ้านนอกเข้ามาที่กรุงเทพด้วย
อืม ค่ะ ค่ะใช่ แล้วมาเจอที่นี่ได้ยังไงคะเพราะว่าโอ้โหพื้นที่กว้างมากแล้วข้างหลังก็ติดแบบติดน้ำด้วยอ่ะ
ติดน้ำใช่ใช่ก็จริงๆแล้วพื้นตรงนี้ทำร้านมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วตามแหลกสาขาแรกก็คืออยู่เส้นนี้แล้วบ้านพี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เจ้าของที่มีเมตตาให้เราได้เข้ามาทำตรงนี้อะไรเงี้ยเป็นที่โดนทิ้งเนาะ
อ่า ค่ะ อืม
ใช่ค่ะเป็นที่
ทิ้งไปแล้วโดนทิ้งมี
เป็น
ค่ะ
แต่เป็นป่า
ป่าเลยค่ะ
อ๋อตอนแรกมาเป็นป่าเลย
ใช่ ใช่
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เข้ามายังไม่ได้ตุ้ยซื้อรองเท้าให้คนละคู่ใส่บูทเข้ามา
รองเท้าบูทแบบสูงมาก
แต่เห็นบอกว่าที่นี่คือตั้งแต่แรกเขาจะมีด้านหลังที่เราเห็นเป็นบ้านทรงไทย
ใช่มีเรือนไทย
ใช่ใช่ตรงนี้เป็นบ้านทรงไทย
ค่ะแต่เป็นเรือนไทยเก่าๆนะคะ
ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้
ไม่ใช่แบบนี้อันนี้คือพี่เปิ้ล
ใช่
renovate ใหม่หมดเลย
<laughs> ทำใหม่หมด
ตั้งแต่พอเดินเข้ามาจะเห็นว่ามีมุมต่างๆเยอะมากเลยตอนนี้เราจัดสรรพื้นที่ของเราเป็นโซนไหนยังไงบ้างอะคะ
ก็แบ่งโซนนะคะก็คือเราต้องการให้ระหว่างคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมี
ค่ะ
center ก็คือเป็นแปลงผักล้อมรอบด้วยคลองซึ่งตัวนี้เป็นการขุดมาใหม่แล้วก็ด้านหลังเรือนไทยเป็นส่วนรับประทานอาหารด้วยเราก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวนะคะที่เอามาปรุงอาหารลูกค้าทานอาหารเราก็จะเห็นอาหารที่แบบมองไปอ้าวตอนนี้มันมาอยู่บนจานอาหารแล้วมา
ค่ะ
ใช่
อ
อยู่บนโต๊ะอาหารแล้
ใช่
ืมอือหือ
วค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงกลางก็จะเป็นพวกผักที่ปลูกได้ในแดดจัดๆรวมถึงดอกไม้ทานได้ค่ะเพราะว่าเราต้องเอาดอกไม้ทานได้มาจัดอาหารด้วยค่ะฝั่งโซนคาเฟ่ก็เนื่องจากมันมีเรือนไทยเก่าอยู่แล้วฉะนั้นมันก็เลยต้องไปสร้างคาเฟ่ซึ่งเป็นอาคารใหม่อ่ะก็เลยจะต้องไปอยู่ตรงโซนตรงโน้นค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อือหือ ค่ะแล้วก็มาถึงก็จะได้ชิมเมนูอร่อยๆเยอะด้วยใช่ไหมคะเห็นบอกว่าที่
ใช่ค่ะเยอะมาก
ใช่
นี่ก็คือมีทั้งโซนที่เป็นคาเฟ่ข้าวมันบ้านนอกของพี่
<laughs> ค่ะ
เปิดแต่เช้านะคะ
ตุ้ย
ใช่ค่ะบริการอาหารเช้
8 โมงเช้าเลย
8 โมงเช้าก็มาได้เลยแล้วก็โซนร้านตำแหลกของพี่เปิ้ลตรงนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเราจะไปเดินชมเนี่ยเราไปโซนไหนยังไงก่อนดีคะ
าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปโซนอาหารก่อนดีกว่าค่ะเราค่อยไปปิดท้ายด้วยคาเฟ่
โอเค ได้เลยค่ะตามมาค่ะไปค่ะ
ค่ะ
และคือที่เห็นอันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่บอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกแล้วก็มาใส่จานไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยก็ปลูกแบบธรรมชาติเลย
อืม อ่า
สนามของลูกผู้ชาย เวทีของนักสู้ ผู้ไม่เคยหยุดความพยายาม เส้นทางสู่ฝันสูงสุดของโปรกอล์ฟเอเชีย การคว้าแชมป์เพื่อร่วมศึกเมเจอร์แห่งปี The Open สดจากสนามวูจองฮิลคันทรีคลับเอเชียนทัวร์โคลอนโคเรียโอเพน ถ่ายทอดสดที่เดียวที่ True Vision รอบแข่งขันวันแรก วันพฤหัส 22 มิถุนายน รอบแข่งขันวันที่ 2 วันศุกร์ 23 มิถุนายน รอบแข่งขันวันที่ 3 วันเสาร์ 24 มิถุนายน รอบแข่งขันวันสุดท้าย วันอาทิตย์ 25 มิถุนายน 11 นาฬิกาทาง True Sport 5 ช่อง 684 ครบทุกกีฬาชั้นนำระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop Lotus Makro และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
นี่เราก็เข้ามาอยู่ภายในโซนร้านตำแหลกของพี่เปิ้ลแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นโซนร้านอาหาร
โหคือข้างในสวยมากแต่ว่าตอนแรกที่พี่เปิ้ลมามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอย่างนี้คือทางด้านเนี้ยค่ะจะเป็นต้นไม้ล้มทับกลางบ้าน
ค่ะ โห
แล้วก็น้ำท่วมหมดเลยพื้นคือพังเกือบหมดอะค่ะแล้วก็เราจะใช้โครงเหล็กทั้งหมดหล่อทั้งหมดเนี่ยค่ะมันพัง
ค่ะ ปรับปรุงไป
ใช่ปรับปรุงเยอะใช่ก็ข้างบนทำเป็นห้อง
เยอะเหมือนกัน
VIP ใช่ไหมคะรับแค่15ที่บางทีเขาบอกอยากได้มากกว่านั้นบอก
ค่ะ เออ
ก็ต้องมาชี้ให้เขาดูถ้ามากกว่านั้นกลัวบ้านพัง
ค่ะเดี๋ยวเราจะรองรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ
ใช่ใช่ก็จะมีโซนเป็นห้องแอร์แยกออกมาเป็นโซนอย่างเงี้ยค่ะลองดู
อ่า นี่มีโซนห้องแอร์อยู่ทางด้านนี
ใช่แล้วก็มีด้านนี้
้ มีฝั่งนี้ด้วย
ค่ะแล้วก็เป็นด้านหลังจะเป็นโต๊ะ
ค่ะ
บรรยากาศแบบ
อันนี้ก็จะเป็น outdoor
ชิลๆใช่ outdoor ติดน้ำมีจามจุรีอีกต้นที่เป็นนางเอกอีกต้นห้นึ่ง
ว้าว โอ โหต้นใหญ่มาก
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคือที่เห็นอันนี้ก็เป็นพืชผักสวนครัวที่บอกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกแล้วก็มาใส่จานผักโสมอันนี้กระแยงใส่แกงหน่อไม้ทานดิบไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลยก็ปลูกแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำเป็นซุ้ม
อืม อ่า อ่า ค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็มีมุมนั่งใต้ต้นไม้ด้วย
ใหญ่ค่ะ ใช่ ใช่ ด้านบนก็จะมีระเบียงแล้วจะมีโซนนั่งอีกโซนหนึ่ง
ค่ะ
ขอนั่งข้างบนเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โหแล้วตรงนี้ล่ะคะมีสินค้าเยอะเลย
สินค้าก็อย่างเงี้ยน้ำปลาร้าทำเองต้มเอง
อื
<laughs> ต้มเองจริงๆ
ม โอ้โห
ใช่น้ำพริกตาแดงก็ทำเองเดี๋ยว
เป็นแบรนด์ตำแหลกเลยอ่ะ
ใช่น้ำพริกตาแดงนี่ทำมานานแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกตาแดง
ค่ะ อ่าอืม
อย่างหน่อไม้อย่างเงี้ยมีที่ที่ปากช่องก็ทำเองหน่อไม้อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยอ่อนทำเองแล้วก็ไม่ได้ใส่สารอะไรแค่ใส่เกลือ
อืม โอ้ ค่ะ
อันเนี้ยทำเองแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของเพื่อนๆมาฝากอย่างเงี้ยค่ะเป็นของที่เราทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยเราอยาก
อืม อืม
มาขายแล้วก็มาวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่ว่าวันนี้นะเรามาถึงที่นี่ทั้งที่เราจะไม่ชิมเมนูอาหารก็ไม่ได้เพราะเขาบอกว่าร้านนี้คือเรื่องของรสชาติอาหารนี่เด็ดมาก
ได้ ได้ ได้เดี๋ยวพี่จะเตรียมรอนะคะ
ๆ ได้เลยค่ะพี่เปิ้ลงั้นระหว่างพี่เปิ้ลเตรียมเดี๋ยวพอขออนุญาตไปคุยกับพี่ตุ้ยต่อแล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับมานะ
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะ เห็นพี่ตุ้ยอยู่ข้างในพอดีเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหาพี่ตุ้ยเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ้าวโห เมื่อกี้แวะไปดูตำแหลกของพี่เปิ้ลมาแล้วค่ะพี่ตุ้ยขา
ค่ะเป็นไงบ้างคะโซนร้านอาหาร ค่ะ
ดูแล้วแบบแอบเห็นโต๊ะข้างในที่เขาสั่งมาแล้วอะค่ะน่ากินทุกเมนูเลยแล้วก็มีหลายโซนด้วยนะคะให้เลือกนั่งได้แต่พอเข้ามาที่นี่ข้ามันบ้านนอกคิดถึงบ้านนอกคอกนาเลยค่ะมีกลิ่นอายมีบรรยากาศเนาะโหก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ยกมาแล้วค่ะ ใช่ค่ะก็ยังคงความอบอุ่นความเป็นอาจจะเป็นบ้านนอกในแบบในเมืองนิดนึงค่ะแต่ยังคงแบบงานไม้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ้ยพาดูดีกว่าค่ะว่ามีมุมนั่งเล่นตรงไหนยังไงบ้าง
ได้เดี๋ยวไปดูมุมแต่ละมุมกันค่ะ
ได้เลยไปค่ะ
นี่ก็จะเป็นมุมเล็กๆเนี่ยก็ยังมีอะไรมาแอบมาโปรโมท
ค่ะ อ่า
<laughs> แอบมานั่งห้องน้ำนิดนึงแพรวค่ะแล้วก็ได้นั่งทานกาแฟอะไรตรงมุมนี้เราจะเห็นว่าพวกเก้าอี้ก็ยังถ้าไปบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ก็จะยังเป็น
ค่ะ
งานเดิมสไตล์เดิมค่ะก็ยังเป็นงานหวายค่ะในส่วนของคาเฟ่ก็จะเน้นพวกเมนูอาหารเช้าเมนูพวก
เป็นสไตล์เดียวกันอยู่ อือหือ ค่ะ
ผักที่นี่จะทำพวกขนมปังเองก็คือพวกโชกุปังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อืเป็นอาหารเช้า
อ ม โชกุปังนี่ก็คืออันนี้นั่นเองใช่ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะโชกุปังก็คือขนมปังค่ะเพียงแต่ว่าแป้งที่เราใช้ทำเราใช้เป็นแป้งที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นพอเรามาต่อยอดทำเป็นพวกแซนด์วิชหรือมาปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะนุ่มค่ะนุ่มหนึบ
อืม ห
ค่ะกรอืบนอกนุ่มในค่ะ
ม ค่ะโหน่ากินมากๆอ่ะ
ใช่ เมื่อก่อนน้องแพรวไปบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่แรกๆเราจะเห็นว่าสินค้ามันจะเป็นแค่
ค่ะ
พนักงานเราใช่ไหมคะเอาโคมไฟมาทำเหมือน handmade เอาไปตกแต่งบ้านพักทำกันเองก็ต่อยอดไปให้วิสาหกิจชุมชนจังหวัดอื่นๆด้วยดีลกับวิสาหกิจชุมชนได้เราก็จะได้ราคาที่ค่อนข้างมาจากแหล่งโดยตรงพอมาขายอะราคาเราก็จะไม่ขายสูงพอเราขายราคาไม่สูงสินค้าก็จะถูกขายออกไปเร็วเราก็จะมีงานไม้จากเชียงใหม่ค่ะ
อืม อืมอือหือ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้ก็น้องแมวค่ะน้องแมว
อ่า โหอันนี้เป็นจานเป็นถ้วย
ค่ะเป็นไม้มะม่วงค่ะตัวนี้เป็นไม้มะม่วง
โอ้น่ารักจัง อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็มากลึงขัดอย่างดีเลยค่ะตอนนี้สำหรับใส่อาหารโดยเฉพาะเพราะว่างานอาหารเขาจะไม่เคลือบอะไรมาเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาสัมผัสกับการทานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมเอะพี่ตุ้ยค่ะพอสังเกตเห็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้บางตัวที่อยู่ในร้านนะคะมันมีป้ายราคาติดด้วยนี่คือขายหรือว่านั่งได้หรือยังไงคะ
คือทั้งนั่งได้แล้วก็ขายด้วย
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
คือเหมือนแบบถ้านั่งไปแล้วชอบติดใจ
ชอบ ค่ะก็จะติดต่อได้บางรุ่นก็จะมีสต็อกไว้ด้านหลัง
ติดต่อได้
บางรุ่นก็จะเราก็จะสั่งไปที่วิสาหกิจชุมชนที่สานให้เราค่ะก็จะใช้เวลาประมาณ7
อืม
วันเนี่ยอย่างโคมไฟอะไรพวกนี้ค่ะก็จะชอบก็จะเดินเนี่ยก็จะติดราคาไว้ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเห็นมีป้ายอยู่เหมือนกันค่ะ โอ้ยน่ารักจัง
พยายามติดให้แล้วก็เดินไปถามที่เคาน์เตอร์ว่าตัวนี้
อืม
มีของไหมถ้ามีเขาก็จะออกมาเลยบ้านแมวเมื่อมีน้องแมวเราก็จะมีพวกบ้านแมวค่ะอันนี้เป็นบ้านแมว่
ค่ะ อ๋อ นี เป็นบ้านแมวแต่ว่าแบบเป็นงานแบบว่าจักสานของไทยนะคะ
ค่ะ งานหวายค่ะหวาย ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้หมอนกระจูดค่ะอันนี้หมอน
โอ้นั่นน่ะสิคะ หมอนก็มาทุกคน นิ่มมาก
ค่ะ
อืม
พัดลมก็เป็นงานหวายค่ะพัดลมเนี้ยเป็นของแบรนด์นี้ค่ะแล้วเราให้เขาทำเป็นงานหวาย
อ๋อ
ค่ะพัดลมก็จำหน่ายค่ะงานตกแต่งเป็นสไตล์วินเทจนิดนึง
โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปบ้านนอกคอกนานะคะแล้วก็ติดใจอยากที่จะไปแบบนั้นแต่ว่าไม่อยากเดินทางไกลมากนักก็แวะมาที่นี่ได้และที่สำคัญเชื่อเลยว่าหลายๆคนที่ไปก็ติดใจเมนูต่างๆของที่นั่นด้วยซึ่งที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะใช่
วันนี้มาก็ต้องลองชิมค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
ได้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวไปทานด้วยกันที่ในส่วนของร้านอาหารเนาะ
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกับเมนูของพี่เปิ้ลที่นู่นเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้ส้มตำกุ้งเผาค่ะมีปลาหมึกแล้วก็ต้องมีกุ้งเผาด้วยเป็นส้มตำเป็นตำไทยเนี่ยค่ะแต่ว่าใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวน
อันนี้ดีกว่า ค่ะ
TNN Health เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพ จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ พร้อมเกาะติดความเคลื่อนไหวจากทุกประเด็นสุขภาพรอบโลก สะท้อนผ่านความคิดมุมมองของผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกันรู้ทันโรค ติดตามรับชมรายการ TNN Health ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook YouTube และ TikTok และเป็นเพื่อนกับเราในช่องทาง Line Application เข้าไปใน Line Application พิมพ์ @TNNHEALTH หรือใช้วิธี QR Code สแกนที่มุมจอ เพียงแค่นี้ก็จะมีเพื่อนที่เหมือนเป็นคุณหมอใกล้ตัวใกล้ใจท่าน และติดตามรับชมรายการ TNN Health เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที
โอ้โห ตอนนี้เมนูอาหารก็มาพร้อมแล้วนะคะ น่ากินทุกเมนูเลยอ่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าคือเป็นเมนูอะไรยังไงบ้าง
เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลแนะนำ
ได้ค่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนเลยก็ได้ค่ะพี่เปิ้ล
ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอีสานนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงนะคะเมี่ยงสองใจก็คือจริงๆเราจะทำเมี่ยงหมูสามชั้นกับเมี่ยงปลาทูแต่ลูกค้าน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อนี้มาจากลูกค้าเพราะลูกค้าสองจิตสองใจ
อ่ะเลือกไม่ถูก
ว่าเอ๊ะอยากกินเมี่ยงปลาทูอยากกินเมี่ยงหมูสามชั้นก็เลยทำเป็นเมี่ยงสองใจ ก็มีทั้งเนี่ยค่ะมีทั้งขนมจีนมีทั้งเส้นหมี่ปลาทูหมูสามชั้นแต่น้ำจิ้มมันใช้น้ำจิ้มตัวเดียวกันใช่ผักก็ของเราที่ปลูกเอง
นี่ ค่ะ แล้วก็ผักด้วย ค่ะก็คือที่เห็นข้างหน้าเมื่อกี้เลยที่เราไปมาโอ้โหนี่ได้มาทำเมนูให้เราได้กินจริงๆด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้คือแจ่วบองค่ะคือปลาสลิดชุดแจ่วบองอันนี้ลูกชายชอบ
อ๋อ ค่ะ
แจ่วบองเราทำเองค่ะก็เป็นชุดเหมือนแบบคนชอบทานผักแล้วก็ได้ทานปลาแล้วก็มีแจ่วบองด้วย
ค่ะ นี่ต่อด้วยนี่เลยค่ะ
อาหารอีสานแต่มีอาหารทะเลด้วยปลาหมึกแดดเดียวค่ะเราจะมีทานทั้งปีแล้วก็ปลาหมึกเนี่ยจะมีไข่ทุกตัวเลยค่ะไข่ปลาหมึกทุกตัวใช่ใช่
ค่ะ อ๋อ อืมโอ้โห ด้านนี้บ้างดีกว่า
อันนี้เรามีน้ำพริกตาแดงเป็นสินค้าของตัวเองแจ่วบองน้ำพริกตาแดงน้ำปลาร้าเราก็เลยทำข้าวผัดแจ่วบองค่ะเป็นอาหารจานเดียว
ค่ะ ค่ะอันนี้คืออะไรคะพี่เปิ้ล
ค่ะ อันนี้เป็นปลาค่ะปลาทอดทานกับน้ำพริกอะค่ะแล้วก็ไข่เค็มทานกับพริกตาแดงจะเข้ากันมากๆค่ะ
อ๋อ อืม เห็นบอกน้ำพริกที่นี่คือรสชาติแบบจัดจ้านด้วยใช่ไหมคะนี่
ใช่ ค่ะจัดค่ะ
อืมต่อเลยค่ะอันนี้ดีกว่า
อันนี้ส้มตำกุ้งเผาค่ะมีปลาหมึกแล้วก็ต้องมีกุ้งเผาด้วยเป็นส้มตำเป็นตำไทยเนี่ยค่ะแต่ว่าใส่พริกขี้หนูพริกขี้หนูสวนเรามีกุ้งเผาขายด้วยไงคะก็เลยทำเมนูกุ้งเผาให้ใส่จานส้มตำค่ะ
อืม อ่า ค่ะ อืม อืม ค่ะเวลาเราตกแต่งจานนะคะเราก็จะมีการนำเอาผักอะมาตกแต่งด้วยในแต่ละจานเนาะ
ใช่ ผักดอกไม้น้องตุ้ยเขาเป็นคนจัดสรรทั้งหมดทั้งมวล
อืม ค่ะ
<laughs> น้องจะเก่งแล้วก็มาแนะนำพี่เปิ้ลว่าพี่อาหารพี่อร่อยแล้วนะเดี๋ยวต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้เขาจะจัดืการ
ค่ะ อ มแล้วผักที่นี่ก็คือเราก็ปลูกเองดูแลเองด้วยใช่ปะคะ
ปลูกเองดูแลเองโดยน้องตุ้ยค่ะ
นี่
จากที่แพรวเห็นด้านหลังนะคะ
<laughs> ผักสลัดผัก
ค่ะ
นี่
ใช่
ก็คือให้ลูกค้าแบบนั่งทานไปด้วยแล้วก็ลูกค้าก็จะได้รู้สึกแบบมั่นใจในการทานผักว่าผักเนี่ยปลูกเองนะปลูกแบบปลอดสารไม่มีสารเคมีซึ่งปลูกให้เห็นเลยเด็กก็จะเดินมาตัดผักใส่
ใช
อืม่
กระจาดมาเสิร์ฟหรือว่าลูกค้าขอเพิ่ม
ใช่ ลูกค้าขอ
ค่ะ
เพิ่มขอกลับบ้าน
มี ขอไปปลูกที่บ้านอีกค่ะพี่เปิ้ลเขาก็จะ
<laughs> แนะนำ
ให้น้องๆเพาะพวกผักอะค่ะใส่กระถางไว้อะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าอยากเอาไปปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดกับ
อืม ค่ะ
พืชผักสวนครัว
อืม
ที่ปลูกแล้วสามารถเอามาอยู่บนโต๊ะอาหารได้จริงด้วย
ค่ะ อ่ะต่อไปดีกว่าค่ะเมนูทางด้านนี้ก็น่ากินไม่แพ้กันเลย
ทางฝั่งคาเฟ่ก็จะเป็นพวกอาหารเบาๆอย่างเช่นสลัดคีนัวนะคะก็ยังเหมือนเดิมก็คือเราก็ยังเป็นคอนเซปต์ที่จะใช้พวกดอกไม้ทานได้ผักที่เราปลูกเองผักสลัดนะคะที่เราปลูกภายในพื้นที่ก็มาเป็นพวกเมนูสลัดค่ะแล้วก็ช่วงนี้ฤดูร้อนก็เราก็เลยมีพวก
อืม ค่ะ อือหือ
เมนูของหวานก็เป็นพวกแตงโมปลาแห้งค่ะ
ดับร้อนอืม
ใช่ค่ะซึ่งปลาแห้งก็คือจะทำเอง
อ่า
ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มค่ะเครื่องดื่มก็ยังคงเป็นคอนเซปต์ของบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ก็คือเป็นพวกอัญชันซึ่งอัญชันเราก็ยังปลูกในพื้นที่ตำแหลกบ้านนอกเหมือนเดิมแล้วเราก็เอาดอกมาตากแห้ง
นี่ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาดอกมาต้มแล้วก็ต่อยอดไปเป็นพวกอัญชันมะนาวโซดาอะไรพวกนี้ค่ะที่จะเน้นยังคงเน้นเอาพืชผัก
ค่ะ อือหือ
ดอกไม้ทานได้ที่เราปลูก
อื
มาทำเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเหมือนเดิมค่ะแล้วก็อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวใช่ค่ะก็เอามะพร้าวสดๆเนี่ยแหละค่ะมาทำเลยก็คือเอาน้ำมะพร้าวไม่ผสมไซรัปอะไรเลย
ม ค่ะ อันนี้ ค่ะ อ่า
ค่ะใส่ลงไปเนื้อมะพร้าวแล้วก็ top ด้วยกาแฟ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อีกอันหนึ่งอะคะอันนี้
อันนั้นเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตค่ะก็คือ หนักๆกันมาแล้วกับกาแฟอะไรแล้วก็เลยบางคนก็ชอบทานอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมคะแล้วก็มีผลไม้เราก็เลยมีเป็นพวกสมูทตี้ก็เป็นเอาเป็นโยเกิร์ตมาปั่นกับสตรอเบอรี่ค่ะทานช่วงฤดูร้อน
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะพออดใจไม่ไหวแล้วค่ะขออนุญาตไปชิมก่อนนะคะคือ
ค่ะ
ได้
แต่ละเมนูน่ากินมากๆจริงๆรับรองเลยว่าจะชิมให้หมดอย่างแน่นอนเลยค่ะพี่ๆค่ะ
ยินดีค่ะ
โอเคค่ะไปชิมกันดีกว่า ได้เวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วค่ะนี่เลยดีกว่า ข้าวผัดน้ำพริกตาแดง นี่ ตัวข้าวคือสีแบบว่า น่ากินมากๆแล้วก็มีเครื่องเคียงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเห็นเขาบอกว่า ซีซาร์มากเลยจัดจ้านสุดๆไปเลยทีเดียว มีทั้งความเผ็ดของน้ำพริกความกรอบของปลาแล้วก็เค็มๆนิดๆจากไข่แดงนะคะคือต้องกินพร้อมกันจริงๆนะอร่อยมากค่ะเข้ากันได้ดีมากเลยแต่เผ็ดได้ใจเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาชิมนี่กันบ้างดีกว่า เรามาที่ตำแหลกทั้งทีนะคะเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นนี่เลยค่ะ ส้มตำ มะละกอเขากรอบมากค่ะแล้วคือมีความหอมอะเครื่องปรุงต่างๆที่เขาใส่ไปอะไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะแล้วก็คือวัตถุดิบทุกอย่างคือสดใหม่กรอบแล้วก็รสชาติดีค่ะเราต้องลองชิมกับนี้ด้วยค่ะ กุ้งเป็นส้มตำสไตล์ฟิวชั่นนะที่มีกุ้งเผาด้วยใครชอบกินตำไทยตำไทยที่นี่คือรสชาติดีมากจริง มันจะมีความแบบมันๆนัวๆของมันกุ้งอะค่ะ เฮ้ยตำไทยกินกับกุ้งเผาแบบเนี้ยดีมากนะทุกคน ไปเราไปต่อกันที่ต้องชิมผักกันสักหน่อยเพราะว่าผักที่นี่เขาปลูกเองเลยนะ แล้วเมนูนี้เนี่ยเราก็ต้องมีนี่ด้วย หมี่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากกินเป็นปลาทูก็ได้ หรือจะเป็นหมูสามชั้นก็ได้ ผักก็สด คือพอมันกินรวมกันในหนึ่งคำอะค่ะ รสชาติดีมากเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยมาก เราต้องตักปลาก่อนเนาะ นี่ได้มาแล้ว ซึ่งเมนูนี้เหมาะมากๆเลยกับคนที่ ชอบกินผักนะคะขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะเพราะว่าเราล้างมือกันมาแล้ว แล้วก็มีน้ำพริกด้วยน้ำพริกที่นี่เขาก็ทำเองด้วยนะ อร่อยจังต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะคะถ้าเกิดจะกินเมนูนี้เพราะมันเหมาะมากกับน้ำพริกนี้ค่ะ เดี๋ยวขอชิมปลาหมึกอันนี้บ้าง เห็นบอกว่าข้างในเนี่ยมีไข่ทุกตัวเลยหูนี่หั่นไปเจอแล้ว รสชาติคือกลมกล่อมแล้วไม่ต้องจิ้มอะไรเลย อันนี้ก็อร่อย คราวนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาชิมเมนูทางฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เริ่มจาก นี่ เมนูนี้สดชื่นมากเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปชิมแบบ เป็นเมนูที่ใครอยากจะมาลองชิมเมนูเบาๆ ก็มีเหมือนกัน นี่เลย นี่นะคะมีน้ำสลัดให้เลือกตั้งสองอย่างเนี่ยดูสิในเมนูคือแบบมีทั้งดอกไม้ทั้งผักสดๆเลยด้วย นี่ เดี๋ยวขอลองน้ำสลัดอันนี้ก่อนนะ นี่นะคะ ว้าวคราวนี้เรามาชิมสลัดของที่นี่กันบ้าง น้ำสลัดอันนี้อร่อยอ่ะเป็น feel แบบน้ำสลัดงาค่ะ น้ำสลัดงาญี่ปุ่น คือจริงๆอ่ะการกินสลัดอ่ะถ้าได้ผักสดๆนะมันทำให้สลัดอร่อยไปเลย มาที่เมนูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะโอ้โห น่ากินทุกเมนูเลยอันนี้เป็นอัญชันนะ น่าจะต้องคนก่อนเพราะว่าเขามีแบบ layer ของเขาด้วยเป็นกาแฟอัญชัน โอ้พอคนเสร็จอยากให้ดูค่ะคือสีสวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบนี้เลยว้าวมาก ขอชิมละ จะได้รสชาติกาแฟที่ไม่ได้เข้มมาก มีความนมๆหน่อยนะแล้วก็หอมมากเลยค่ะ คือใครที่แบบไม่ได้เป็นคนที่กินกาแฟจ๋านะมากินเมนูนี้ติดใจแน่นอน อร่อยมากอ่ะเข้มข้นมากเลย จะบอกว่าที่นี่นะคะเมนูของเขาเนี่ยอร่อยทุกเมนูจริงๆค่ะอร่อยจริงๆแบบไม่ได้โม้เลยอ่ะอยากให้มาลองชิมกันนะคะตอนนี้ขอไปกินต่อก่อนละกันค่ะไม่ไหวแล้ว โอ้โหวันนี้นะคะมาที่นี่เหมือนได้มาเที่ยว2ที่เลยทั้งร้านตำแหลกแล้วก็บ้านนอกคอกนาด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือได้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าในใจกลางกรุงมันจะมีบรรยากาศแบบนี้ให้เราได้มาสัมผัสกันจริงๆด้วยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาเนี่ยอยากมาแล้วแหละให้พี่ๆย้ำกันอีกทีนึงดีกว่าว่าร้านไหนเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
คาเฟ่เลยแต่เช้า
คาเฟ่ ก็เปิดตั้งแต่8โมงเช้านะคะคาเฟ่ก็จะบริการในส่วนของอาหารเช้านะคะกับเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ปิด2ทุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะ 8 โมงเช้าถึง2
ก็
ทุ่ม
ใช่แล้วก็ในส่วนของโซนร้านอาหารเราก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่10โมงค่ะไปจนถึง3ทุ่มค่ะ
ค่ะ ร้านอาหารจะเปิดช้ากว่านิดนึงแต่ก็จะปิดช้ากว่าด้วย
ใช่ปิดช้ากว่าใช่ค่ะ
แล้วแบบนี้มีช่องทางที่ให้เราได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสาร
ก็ Facebook นะคะตำแหลกบ้านนอก IG ตำแหลกบ้านนอกนะคะแล้วก็ทาง TikTok ตำแหลกบ้านนอกค่ะพิมพ์คำว่าตำแหลกบ้านนอกได้เลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็เข้าไปดูกันได้นะคะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มาชิมเมนูต่างๆที่อร่อยทุกเมนูเนี่ยบอกเลยนะอร่อยจริงๆอร่อยทุกเมนูมากๆต้องมาให้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆสองคนมากๆเลยค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องแพรด้วยค่ะ
ยินดีค่ะ
และก็มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination กันแล้วนะคะเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วยถ้าหากว่าตอบคำถามของเราได้ถูกต้องค่ะคำถามของเรามีอยู่ว่าร้านตำแหลกบ้านนอกแห่งนี้เนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของร้านอะไรบ้างแล้วร้านตั้งอยู่ที่ไหนอ่ะฟังคำถามดีๆนะคะมีอยู่2คำถามในคำถามเดียวกันนั่นก็คือร้านตำแหลกบ้านนอกเกิดจากการรวมตัวกันของร้านอะไรและร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนค่ะถ้าหากว่าทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่งมาได้เลยค่ะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางพร้อมบอกเหตุผลให้เราด้วยนะว่าชอบรายการของเราช่วงไหนเพราะอะไรค่ะใครตอบถูกรับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลยจำนวน2รางวัลด้วยกันส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมากินอาหารอีสานอร่อยๆแถมยังมีคาเฟ่บรรยากาศดีๆให้เราได้มาถ่ายรูปกันรวมไปถึงมีบรรยากาศของแปลงผักแบบนี้นะคะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะตำแหลกบ้านนอกนั่นเองถ้าเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลเลยเพราะว่าอยู่เส้นถนนรามคำแหงนะคะและสำหรับใครที่ชมรายการของเราไม่ทันตั้งแต่ต้นก็ไม่เป็นไรค่ะไปชมย้อนหลังกันได้นะคะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางไปกดไลค์กดแชร์ให้เรากันด้วยนะคะส่วนครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกต้องคอยติดตามด้วยค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะวันนี้พาไปก่อนแล้วค่ะ
EEC หมุดหมายใหม่ในการลงทุน พบกับดิฉันแพรววรรณวนิชพัฒสอนธนาพิชัยในรายการ EEC Focus ทุกวันเสาร์ทาง TNN ช่อง 16 และ True Vision ช่อง 777
รายการต่อไปนี้